โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
อยู่กับรายการ
สาระที่ไม่มีไม่ใช่ รายการใหม่ของช่องเรานะครับ Earth and Im ตะลุย map
รถไฟ
ใช่ครับ Earth and Im ตะลุย map รถไฟอีกเช่นเคยนะครับ อีกเช่นเคยเลยเราไม่เคยเล่นโอเคไปเริ่มกันเลยครับ map นี้ก็คือ map ที่map W นะครับ อู้ ตอนนี้นะครับรถไฟของเราก็เหมือนมันสั่นผิดปกตินะครับ ทุกคนครับผมว่า เรา ถ้า อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าวันนี้เราจะไปรอดไหมนะครับ โอ้ ตกไปแล้วคนหนึ่งครับเมื่อกี้เห็นไหมครับ โอ้ยทุกคนครับว้าว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทุกคนคะหนูมีอะไรจะบอกค่ะก็คือว่าถ้าเราใช้ชิปล็อกในแบบนี้นะคะแล้วพอเราไปนั่งรถไฟแล้ว ล้อมันก็จะพังเลยค่ะ
ไม่เห็นได้เลย เดี๋ยวไม่เห็นได้เลยเดี๋ยวไม่เห็นได้เลย
เนี่ย
ไปกันละ เอา เอาคันอื่นเอาคันอื่น อันนี้ถ้าคันนั้นอะไรอ่ะ ไปกันเลย
รถไฟซ้อน
Let's go ตึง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 เลื่อนเลื่อนเลื่อนตึง เดี๋ยวไอ้นี่น่ารำคาญเราต้องแก้ก่อน จุ๊บกระโดดนะ โอ้ย ก็ล่วงเหมือนกันครับ โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้อิมเห็นคนเดินกระโดดอยู่ด้วยแหละ
มาเร็ว สวัสดีนะครับเราก็จะทำการตื่นตื่นตื่น ตื่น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  สวัสดีนะครับรถไฟก็อะไรไม่รู้นะครับโอ้โห มันป่วนทั้งหมดแล้วครับจังหวะนี้ เอาไปด้วยกันเลยเพื่อน ไม่อยากตกแมปไหมเพื่อนเดี๋ยวเราจะพานายตกแบบ โอ้โห รถไฟผีสิง ทุกคนครับ โอ้โหตื่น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  ตื้อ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 
เจ็บ
อะไรเหรอครับทุกคน
นั่งกับ
คนครับมันเกิดอะไรขึ้นกับรถไฟของผมเดี๋ยวตื้อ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 
สรุป
ตื้อตื้อ
มาจังเลยใช่ไหม
ตื้อตื้อว้าว ตื้อตื้อตื้อ โอ้ ลวง แต่สีมันไม่สวยเลยนะครับท่านผู้ชม
โอเคไปกัน
ตื้อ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  เฮ้อตึงตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ถึงแม้ว่าพวกเราจะแต่งตัวเทพนะครับแต่บางอย่างของพวกเราก็เป็นของฟรีนะครับอย่างเช่นหมวกคุชชี่ของอิมเดี๋ยว ทุกคนครับมันเหมือนรถไฟเราผิดพลาดอะไรบางอย่าง
มันผิดหนูผิดเองค่ะเพราะว่าหนูใช้ shift lock ค่ะทำให้คนอื่นตก map
ทุกคนครับเมื่อกี้เห็นไหมครับเมื่อกี้ล้อเราหักครับ
แน่นอนแล้ว
นั่ง วี ตื่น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 
ใน iPad วี
ตื่น
พอ
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนครับเมื่อกี้เห็นไหมครับเมื่อกี้รางรถไฟมันเกิดการเลื่อนแปลกๆ
โอ้แล้วฝั่งนู้นเขาก็
ชน ไปกันเลยอ่ะ ไปสิ ไปสิ อีเวียถอยหลัง
แก้มาเลยแก้มาเลยแก้มา
ไปสิโอ้รอ ไอ้นี่ก็ไปสิชีออนชิปล็อกใช่เออล่วงไป เอา เอา ล่วงไปอีกคันแล้วครับตอนนี้ เออ อีม ทำอะไรของอีมเนี่ย รถไฟล่วง เดี๋ยวเขาไปกันต่อ รอ คันไหนอ่ะเฮ้ยคันนี้คันซ้อนกันเนี่ยแหละเนี่ย ซ้อนกันได้แหละ ไปกันเลยรถไฟคันนี้นะครับแปลกกว่าเพื่อนตรงที่ว่ามันตั้งได้4 คนนะครับ
มันจะสอนกันได้
รถไฟคันนี้นั่งได้4 คนนะครับ เห็นไหมครับผมนั่งซ้อนกับ อีกคนนึงอยู่นะครับตอนนี้ ผมเป็นยูฟนะครับ ยูฟแต่ไม่ยูฟนะครับ อ่ะ อ้าว อีกแล้วไป เห็นไหมเนี่ยมันติดกันเป็นระดับแล้วเนี่ยเอาทุกคนครับตอนนี้ อ้าว มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวครับ อ้าวรถไฟไปไม่ได้ครับจังหวะนี้ ตื้อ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 โอ้เพื่อนอย่าดันอย่าดันอย่าดันถ้ารถไฟล่วงแล้วนี่ก็คือผมจะรีบสละรถไฟ แฟตเตอร์พีซ It's broke เออช่วยด้วย ไปแล้ว รถไฟที่ใส่ไม่ดี ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปด้วย รถไฟเพื่อนนี่ก็ใช่
เพราะรถไฟคันนั้น
อ้าว อ้าวอ้าว ทุกคนครับ ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาเดาอนาคตได้ครับ เขาเดาอนาคตว่ารถไฟมันจะตกครับ โอ้ดูรถไฟสิครับมันสปอร์กี่คันละ105 คันโอ้โห
หนูไม่รอพี่นะหนูไม่รอพี่
ไม่ ผู้หญิงคนไหนก็ได้ช่วยพาฉันไปเส้นชัยที
ไม่รอ
ว้าวว้าว epic เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวครับ มันกลายเป็นเกมอะไรไม่รู้แล้วนะครับจังหวะนี้ ไปเลย อ้าว มาคนเดียวนะครับจังหวะนี้ ติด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 อุ้ยได้ไหมครับอิมไปนู่นแล้วเอา
เย้ลักกี้ เฮ้ยเห็นฉันไหม
มีคนล่วง
แต่ก็ยัง
ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อเอาเมาส์ค้างเอาเดี๋ยว
อ่ะ อ้าว ไปโอ้ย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 
รถไฟของเราตอนนี้ก็เหมือนมันจะสั่นแปลกๆนะครับแต่ก็ยังขี่ได้อยู่นะครับแต่
เออแล้วทำไมรถไฟฉันมัน
คันข้างหลังตอนนี้เอียงแล้วนะครับแล้วเขาก็
อ้าว
รถไฟเขาก็หายไปแล้ว อะไรอีกแล้วเนี่ย อ้า
มันติดขัดกันแล้ว
ว โอ้โห
เราจะไปกันคนละทิศคนละทาง
ท้องฟ้าข้างล่างที่โล่งมากครับ โล่งมาก ไปกันเลยครับจังหวะนี้
ไป ไปไป
Let's go boy. Hi. Hi.
ไปกันเลยกี่คน
สี่คน สี่คนไอ้มาสี่คนโอ้
นั่งแหละ ไปแล้วนะ
ตึง
เย้ ไปคนเดียว
ตึงตึง
ต้องไปแล้
ไม่ต้องเราต้องรีบไปหาคนนั้นโดยชาวฟอร์มดื้ออาจจะช่วยไปช่วยอ่ะ
ว
แก ไปกันเลยนะคะจังหวะนี้แล้วก็จะ AFK ไปยาวๆนะครับ
ใครแกล้งอีม
Let's go แบบยาวๆแล้วก็ อะไรอีกแล้วเนี่ย เราต้องไป speed ปกติครับมัน ถึงจะ epic ครับ เอา ทุกคนครับทีม spawn รถไฟมา
ว้าว
spawn แล้วไม่ได้ดังนะครับ
พี่จะไปกับไอ้นี่ไอ้นี่มันไม่ยอมไปด้วย
Let's go Let's go ถึง
บางทีคุณอาจจะรถไฟไปเปล่าๆก็ได้
ได้ครับ อย่างเช่นคันนั้นนะครับ อย่างเช่นคันนั้นแล้วก็คันนั้นแล้วก็คันแล้วก็คันข้างบนแล้วก็คันนี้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 ครับ เพียบเลยครับท่านผู้ชม ก็แบบ โหแมปอะไรเดี๋ยวครับวันนี้ผีนั่งรถไฟ James Charles ฉันมาหานายแล้ววู้
คนเท่
จังหวะนี้นะครับอิมก็อยู่ข้างล่างตรงนั้นนะครับ โอ้ยอีกแล้ว แก
อ๋อ
รถไฟ
ไปด้วย
ไปด้วยกันทุกคนผู้หญิง แล้วจะถอยหลังไปรับคนนะครับโอ้ยชน อันนี้ดันเกิดการดันพลังแข่งกันนะจังหวะนี้ ไปเลย
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จังหวะนี้นะครับมีรถไฟที่กำลังดันกันอยู่ ไปดิไป ไป เร็วๆ เอาไอ้นั่น เออ ไปเลยจราจร ทุกคนครับมันไปโอ้ไปแล้ว จังหวะนี้นะครับจราจรของเราก็ได้ไปแล้วนะครับไอ้นั่นก็ไปแล้วนะครับ
โอ๊ย
เป็นแมปอะไรไม่รู้อะครับ
เย้ ไปแล้
เติด
วเย้รถไฟต่อกัน
จังหวะนี้นะครับก็ ตืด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  อะไร มันไม่ใช่แตนอิม จังหวะนี้นะครับมันก็ เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็มีรถไฟที่ผีขับแต่ มีรถไฟที่ผีขับอยู่ตรงนั้นด้วยครับ ถ้ารถไฟคันที่ผีขับสามารถไปได้แสดงว่า เราต้องไปนั่งคันที่ผีขับครับ เอ้ยเพื่อนใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่งมาชน สวัสดีนะครับก็เกิดการ
มันจะมา
อะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ยจังหวะนี้นะครับเราได้ผ่านวังวนวังวนวนเวงวังวิงวงวังวังวิงวงวังว่างวังมาแล้วนะครับจังหวะนี้
โอ้
Let's go
มันอันตรายนะมันทำให้เรา
ใช่ครับเลเซอร์มันอันตรายมากครับ Go stop เราต้องใช้ปุ่ม go stop นะครับ เฮ้ยโอ้โหผ่านไปได้เฉียวเฉียด
ขอร้องนะ ขอร้อง โอ้ ทำได้
Go stop Go
โอ้ย อย่าโดน
stop Go เมื่อกี้ผมเห็นรถไฟใครไม่รู้ ลงไปข้างล่างครับโอ้เมื่อกี้โอ้โหเฉียดหน้าไปนิดเดียวครับเมื่อกี้ ไปกันเลยนะครับ let's go
ผม ฉันโดน
เลือดไหล
ไป
เฮ้ยบังทางคน
คนเดียวเลย
ไปบังทางคนอื่นเขาทำไมอ่ะ สวัสดีครับเพลงมันก็ระทึกขึ้น จากเพลงตืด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 อะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้ เจ้าไม่นะหยิบล่วงไปแล้วอ่ะเอาไอ้นั่น
เพื่อนร่วมทาง
ตอนนี้เราผมคนเดียวแล้ว
เพื่อนเราก็ไปด้วยกัน
ผมเสียวอ่ะผมเสียว อะไรเนี่ยออกัสมี2608แอดผมมานะครับ เสียวอ่ะ
เขาก็แอดฉันเหมือนกันแหละ
ทุกคนครับตอนนี้ผมเสียวมากเลย มันใกล้ถึงเส้นชัยแล้วแต่ถ้าผมตกนี่ผมแบบ ว้าวไม่แล้ว
งั้นเราไปเล่นแบบ
โอเคครับโอเค เออ เออ สวัสดีนะครับสวัสดี เออโอ้ เอ้ย อันนี้เร็วนะครับอันนี้เร็วมากอันนี้
เจอ
ผมชนะแล้วเฮ้ย ผมชนะแล้วนะครับโอ้โห ทุกคนครับ โอเคครับเมื่อเราชนะแล้วเราก็จะเข้าสู่ช่วงใหม่นะครับก็คือช่วง ป่วนคน เอา ช่วงป่วนคน คนดีนั่นเองครับ
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
โอ้
เป็นอะไร
จบไปอย่างเศร้าๆนะคะสำหรับวันนี้นะวันนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากระโดดฆ่าตัวตายดีกว่า ว้าว